ใบหน้าปริศนาบนฝาบ้าน มาเรียโกเมส เป็นชาวสเปน ได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งเพื่ออาศัยอยู่กับลูกชายและสามี เธอใช้ชีวิตอย่างปกติในบ้านหลังนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกชายของเธอสังเกตเห็นคราบสกปรกบนพื้นกระเบื้องครัว แต่มันเหมือนกับใบหน้าของคนเป็นอย่างมาก มาเรียจึงพยายามลบคราบนั้นออก แต่ไม่ว่าเธอจะทำอย่างไร รอยเปื้อนนั้นก็ยังคงอยู่ และมันยังเปลี่ยนจากหน้าเศร้า กลายเป็นใบหน้าที่ดูหวาดกลัวอีกด้วย สามีของมาเรียจึงทำการเลาะกระเบื้องปูพื้นออก และเทปูนทับลงไป แต่ใบหน้านั้นก็ยังคงอยู่ และยังปรากฏเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าใบหน้าด้วยกัน เหตุการณ์นี้ทำให้มาเรียเชื่อว่าอาจมีการฆาตกรรม หรือมีผู้เคยเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ และที่สำคัญ รอยใบหน้าคนยังมีการเคลื่อนย้ายไปยังส่วนต่างๆของบ้านอยู่เรื่อยๆ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในแง่ของวิทยาศาสตร์ ก็ไม่อาจอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้เช่นกัน